เลดี้ตาต้ามือตบแห่งซานฟราน ได้นำอาชีพแห่งภูมิปัญญาไทย Face Slapping ตบหน้า มาเผยแพร่ในอเมริกาและทวีปฝั่งตะวันตก ออกรายการ Good Morning America รายการดังระดับโลกค่ะ
อีสานอีสานบ้านเฮาแนวกินกับข้าวคือปลาแดกบองส้มตำและตำใส่ปูดองส้มตำและตำใส่ปูดองลวกผักกันซองกินกับป่นปลาลวกผักกันซองกินกับป่นปลา มันนาของกินมากมีมันนาของกินมากมีขัวแมงกุจีโตสีดำดำมกหวกใส่กับแมงนางงามมกหวกใส่กับแมงนางงามผักอีตูใส่น้ำเด้อมันจังแสบผักออบแอบต้มสมปลาคอผักออบแอบต้มสมปลา คอ มากสมอ ต้องแลงสีแดงแดงข้างกอมจุ่มแซวมากเล็บแมวแนวกินขอคอยหอยต้มปนอีปูกบเขาหูและอีปูเขาสอนกบเขาหูและอีปูเขาสอนมันแสนอ่อนสอนแนวกินเด แนวกินเด